今すぐに君に会いたい、素直になりたい、特別な目で私を見てほしくて、ありのままの君が好きだよ、本当の想いを伝えたくて、いつも I love you。
นะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะก็วันนี้มีกับผม Diver green Channel นะคนเดิมนะฮะ ก็วันนี้นะฮะ Line Rangers หลังจากที่มันได้อัปเดตไป ตอนประมาณ ประมาณสี่โมงกว่าๆนะฮะมันก็ได้อัปเดตใหม่นะฮะ อัปเดตแบบ พี วี พี นะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้มัน กลายเป็น ก็ยัง สามสิบ พฤศจิกายนอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนวันใหม่ตอนสี่ทุ่มใช่ไหมล่ะฮะเกม Line Ranger ซึ่งมันได้เปลี่ยน ซึ่ง Ranger ที่มาใหม่เนี่ยก็คือ <laughs> การ์ตูนนะฮะคือเรื่อง Full Metal Alchemist นะฮะหรือแขนกลคนแปรธาตุนะฮะ ก็เอาตามตรงนะอนิเมะเรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะฮะ ก็ นั่นแหละครับก็มันมาเออ ก็อยากได้นะฮะ นี่นะฮะรู้สึก Ranger ตัวใหม่นี่จะมาสี่ตัวนะครับ อีเวนต์เพิ่มโอกาสรับ Ranger สามเท่านะฮะก็วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะฮะ อุปกรณ์ อุปกรณ์นี่น่าสุ่มไหมวะ ผมมีเพชรน้อยด้วยไง อ๋อนี่ไงเนี่ยมันมีตัวแจกอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็น ริซ่านะฮะลิซ่า ภารกิจอัปเกรดขั้นสูงสุด ดาวเคราะห์โคลาโบ อืมน่าสนใจฮะน่าสนใจ ภารกิจ เอ้าไหนเมื่อกี้เห็นมันล็อกอินวะ เออช่าง นะฮะก็ ดู stage พิเศษซะหน่อยฮะ stage พิเศษนี่หลังจากที่มันอัปเดตไปตอนบ่ายๆวันนี้นะฮะก็ เป็นมันก็เปลี่ยนของรางวัลใหม่เลยนะฮะก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ เป็นแบบมันมันให้ดาวฟ้ามาอืม เนี่ยเนี่ยอ๋อนี่ไง มาละ เข้าไปดูด่านหกเลย skill แรกนะฮะ ปืนสั้นคู่ครับสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตีคูณพันห้าโอ้โห ลดพลังความลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิอืมแล้วก็ลดความเร็ว skill สองอะ Walk Eye อ่านผิดฮะขอไป ฮอ Eye นะฮอ Eye ใช้ปืนไรเฟิลโจมตีศัตรูทั้งหมด โอ้โหอันนี้แม่งคูณพันแปด สร้างความเสียหายคูณสามพันสามร้อยเออ อืม น่าสนใจฮะ ตัวแม่งสูงว่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับรันนะ เล่นเลยไหม กูจะเล่นผ่านไหมวะเนี่ย ไม่ผ่านนี่กูอับอายเลยนะ อับอายช่างแม่งดิ เอาใครไปช่วยดิ ก็ผมจะเอาบุคคลที่ผมไว้วางใจไปช่วยนะฮะ บุคคลที่ผมไว้วางใจหาก่อนครับ นี่ เอาพี่นายคลาสสิกไปช่วยฮะ รู้แต่ว่าใช้ขนนกแค่สามขนนกนะฮะ น่าจะให้เงินมาเยอะ มาครับ จังหวะนี้ เป็นไง ตีฐานเข้าไหม เอ้ย ผ่าน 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 ผ่านชัวร์ ผ่านชัวร์แบบเนี้ย ระดับพี่นายแล้ว โอ้โห โคตรโหดอะ บอกคำเดียว ระดับโหดกระโดดยิงอะ เนี่ย วัดพลังไปเลยไหมเนี่ย วัดพลังเลยไหม เฮ้ย แต่ตัวนี้แม่งอึดว่ะท่านผู้ชม แม่งอึดจริง อึดจริงอะไรจริงกระทิงดอง ยิง โอ้โห เจอทีปนาวุธยังไม่เป็นไร อ่ะ พัดเลยนะ เพื่อความเร็ว เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ก็เราจะมาสุ่มกัชชากันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีแบบลีลาชั้นเชิงสักหน่อยนะฮะ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ <laughs> เวลไม่อัพเลย ขอตัวใหม่เถอะ เฮ้ย <laughs> กูไม่น่าหวังเลย มาครับ ก็ผมจะไปทำการสุ่มเลยนะฮะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ ก็ครับ พอมันอัพเป็นสี่ทุ่ม พอมันสี่ทุ่มปุ๊บนี่ผมเข้ามาเลย แม่งไม่คิดอะไรเลย เดี๋ยว อ๋อ กดผิดอีกแล้ว ขอดูกัชชานะฮะ กัชชา กัชชาอยู่ไหนเอ่ย นี่ อยู่นี่นะฮะ มา รูปอย่างเท่ อุปกรณ์นะ สองร้อยเหรอ ผมผมสุ่ม สุ่มตัวดีกว่านะฮะ ผมอยากลุ้น ผมอยากลุ้นตัว ดูดิ ถ้าโชคดีในนี้ผมก็จะได้หกดาวนะครับ ได้กบแดงมาตัวหนึ่งนะ ขอใช้สูตรเล็กน้อยนะฮะ ใช้สูตร สูตรสุ่มครับ ตั้งอันต้าไว้ตัวหนึ่งในทีม ทีมนี้เอาเป็นระดับหนึ่งดาว เอาหนึ่งดาวมาตั้ง รอน มา จังหวะนี้ไม่ต้องมาว่ะครับ ผมว่าตัวใหม่นี่ ถ้าตัวใหม่ไม่มาเลยสักตัวนี่ รอ <laughs> มันเพิ่มสามเท่าเลยนะท่านผู้ชม เอาเลยไหม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่ออะไรวะ เอาจริงๆ คือ ขอสักตัวเถอะมา มา ขอสักตัวเถอะ เหลือยี่สิบสองเพชรเลยเนี่ย ทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้ แต่แค่ไม่ เฮ้ย มา มาวะ บอส ดาราหนัง ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวที่สอง มา ผู้บัญชาการ มูน โอ้ย มันไม่ใช่ตัวนี้ ตัวต่อไป มา <laughs> กูเริ่มสิ้นหวังแล้ววะท่านผู้ชม นักแสดงตัวร้าย ต่อไป มาเหอะ ออกมา What the fuck บาว ดาราสุดป๊อป คือ เฮ้ย ต้องมาดิ สักตัว สักตัว เฮ้ย ตัวสุดท้ายหรือยังเนี่ยท่านผู้ชม กูร้องไห้จริงเนี่ย ท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายหรือยัง สุดท้ายหรือยัง ยัง <laughs> สุดท้ายแล้ว จากนี้ก็พรุ่งนี้ผมต้องไปทำบุญนะครับ ก็ถ้าไม่ได้อะไรก็ช่างแม่งฮะมา <laughs> อะไรวะ โอ้ท่านผู้ชม คือกูจะบ่นแล้วเนี่ยเนี่ย กูจะบ่นแล้วนะ แม่งโอ้โห อะไรวะ แม่งเกม กูไม่รู้จะไปต่อยังไงนะเนี่ย คือกูคาดหวังไว้กับเดือนนี้มากเว้ยท่านผู้ชม คือแบบ โอ้ เนี่ยเนี่ย ให้ดูอะ นี่คือตัวที่ได้มา อะไรเนี่ย มันคืออะไร บอกผมหน่อย โอ้ย ก็ ผม ก็ขอ ฝากไปถึงลุงบอยนะครับ หรือ ลุงอโบโบย่านะฮะ ขอให้ลุงโชคดี อย่าเป็นเหมือนผม ขอให้ลุง มีแต่ ตัวใหม่ ประสบความสำเร็จ ดีๆนะครับ <sighs> ตอนแรกคือผม ผมว่าจะเอาตัวใหม่มาตี พี วี พี ครับ คือตอนนี้ พี วี พี ผมสู้เขาไม่ได้นะ ดูเนี่ย ผมสุ่มมาเจอแต่ทีมแบบเนี้ย คือแล้ว สามร้อยเพชรไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยครับ <sighs> โอเคครับ ก็ แต่มันก็ยัง ทำให้ผมชื่นใจอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ที่ผมทำให้ผมดีใจก็คือผมได้คลิปคลิปนี้มา คือท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าเห็นใจแล้วก็ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะฮะ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ หรือว่ากดติดตามนั่นเองนะฮะ ก็มันจะเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปในเกมนี้ โอ้ย กูละก้มกุ้มจริงๆ อะไรวะ แม่งแค่ตัวเดียวก็ไม่ให้อ่ะ โห ไม่ไหวจริงๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ โอเค บาย บายจริงๆละ
しない今すぐに君に会いたい、素直になりたい、特別な目で私を見てほしくて、ありのままの君が好きだよ、本当の想いを伝えたくて、いつも I love you。